มีชื่อน้องมิตาค่ะ ชื่อเจน่าค่ะ
น้องรักเอค่ะ
โอ้โห น่ารักจังเลยมารอคุณครู
คุณครูชื่ออะไรคะลูก
รอนานหรือยังคะ
มาบาง
คุณครูมะปรางเหรอคะ
ด้านล่างก็เลย
โอ้นานแล้วเหรอ รอจังเลยค่ะ
ต้นไม้ของน้องลินงอกหรือยังคะ
เดี๋ยวให้ดู
สวัสดีค่ะต้นหนา
เดี๋ยวค่อยดูกันนะคะ
วสวัสดีค่ะน้องวี
สวัสดีค่ะคุณครูยังคะ
สวัสดีค่ะคุณมาปา
น้องวินสัปดาห์ที่แล้วมาอวดดูสิว่าจะโตขึ้นขนาดไหน เริ่มมีต้นอ่อนงอกขึ้นมาแล้วนะคะ ของคุณครูมะปราง
เอาน้องนลินเอามาเพิ่มเหรอเนี่ย เริ่มงอกรากออกมาแล้ว
โอลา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 
ลาลาลา ลา
โอ
โอลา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 
ลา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 
ลา
สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกท่านเลยนะคะ อ่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักเมนู
นลินชอบทานอะไรคะ
ผัก
อาหาร ที่มีส่วน
ผักเหรอคะ
ที่บ้านซื้อกับข้าวให้นะ
ประกอบของผักด้วย เด็กๆเตรียมเมนูโปรดของเด็กๆไว้เลยนะคะ คุณครูจะถามทีละคน
กินผัก เรื่องและภาพ ลำภูแสงลบ
เราเราชอบกินผัก
น้องชอบกินผักเหรอคะ
ใช่
เช้าวันนี้อากาศเย็น
มี ร่าง ร่างกายแข็งแรงไง
จนหนูนิดรู้สึกสดชื่น
อ๋อ ร่างกายแข็งแรงกินผัก
คุณแม่ทำอาหารส่งกลิ่นหอมพอหนูนิดเห็นกับข้าวบนโต๊ะ และนมที่คุณแม่เตรียมไว้ให้ ก็ทำหน้าเบ้ หนูไม่ชอบกินผักแล้วก็ไม่ชอบดื่มนมด้วย ดูบ้าง เพราะไม่อยากตัวเล็กลงอย่างในฝัน อืม อร่อย ไม่เห็นขมอย่างที่คิดเลย ตั้งแต่นั้น
ไม่อยากกินผัก หนูนิดไม่กินผักทำให้หนูนิดตัวเล็กลงเล็กลงกว่าเพื่อนๆ แล้วเวลาวิ่งแข่ง หนูชอบทานเมนูอะไรลูก
ผัก
น้องนลินชอบกินอะไรคะ
ผัก
ผักเหรอคะข้าวผัดแครอทหรือเปล่า
ผักเหรอคะ ผักอะไรคะลูก
ผักบรอกโคลี
โอ้เก่งจังเลย โอ้โห ลูกสาวลูกชายคุณมะปรางกินผักด้วย อะน้องรีฟิลน้องรีฟิลชอบ
น้องนลินไม่ชอบกินข้าวผัดแครอทเหรอคะ
ไม่ มันไม่ มันไม่มีประโยชน์ผักมีประโยชน์มากกว่า
หนูชอบทานอะไรคะบอกคุณปางหน่อย
เหรอคะ ไม่ชอบกินโยเกิร์ตมะพร้าวแล้วเหรอคะ ไม่แล้วด้วยเหรอคะ
มันไม่ มันไม่มีประโยชน์ของอังเลยอะ
น้องปลายฟ้าทานผักไหมคะลูก
เหรอคะ
ผักมีประโยชน์มากกว่า
ทานเหรอคะ เก่ง เมนูที่เด็กเห็นจะรู้จักกันไหม มาดูกันนะคะนี่ปิงอ่าอันนี้คือรูปอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง
อะไรลูก
มาดูกันนะคะว่าผักในไข่เจียวสามชนิดนี้มีผักอะไร
อะไรลูก
เอ่อไทย
ไข่เจียวสามสีค่ะ
ปิงอะไรเอ่ย
มีอะไรนั่นน่ะ
อ่าอันนี้ฟักทอง
ฟักทองหรือเปล่า ให้แม่ทำให้นะลูก
นี่
โอเคไหม
ฟักทองนะคะก็จะ
ไข่ม้วนลูก
อ่าเมนูนี้นะคะ ชื่อว่าไข่ม้วนค่ะ
เนาะ
ไข่ม้วนค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า
ลินเคยกินไหม
ไข่ม้วนมีอะไรบ้างที่อยู่ในไข่นี้นะคะ
ไม่เคยเลยค่ะให้แม่ทำให้นะ
แล้วก็ส่วนต้นหอมนะคะ
มีนะแครอทอะ
ก็บำรุงสายตาเหมือนกันแล้วก็สมองของเด็กๆด้วย
ยังไม่ได้ซื้อแครอทเหรอคะ
ไม่
ค่ะ สีสันน่าทานมากเลยนะคะเด็กๆชวนผู้
แครอทมีประโยชน์ไหม
มี
ปกครองทำที่บ้านทานได้เลยนะคะลูก
อะไรอะ
อันนี้นะคะ ผักชุบแป้งทอดหรือว่าเทมปุระนั่นเองนะ
พูดได้ไหมลูกเทมปุระ
เนี่ยแหละ
นี
ลองพูดดูสิ
่
แทมโบระ
อันนี้นะคะก็คือ
อ๋อเทมปุระ
หอมใหญ่นะคะ
ไม่ใช่แทมโบระ
ว่าสัปดาห์นี้คุณครูมะปรางจะชวนเด็กๆ มาทำเมนูสลัดผักแสนอร่อยกันค่ะ นี่คุณครูใจดีมีเนื้อสัตว์
นั่งให้ดีลูกนั่งให้ดี
หรือว่าผักชุบแป้งทอดนั่นเอง สามนี่บีทรูทมีทั้งหมดกี่หัวคะ
สา ม สามหัว
สามหัว
นี่
คุณครูมีตัวเลขให้ค่ะ
กลมกลมศิลาอันใช่ไหม
ดูซิอันไหนเลขสามลูก หนึ่งสอง
อ่า
สาม อันไหนเลขสามลูก
ถ้าใครรู้แล้ววงกลมเลยค่ะ
นี่
ไม่ใช่ค่ะ นั่นเลขหนึ่งค่ะ
นี่
ไม่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูก เลข
นี่
โอ้โห
สาม
นี่เหรอ
เพื่อนๆบางคนรู้แล้ววงกลมเรียบร้อยแล้ว
วงกลมเลขสามเลยค่ะ
อันนี้ไหม
เก่งมากเลยดูนะ เลขไหนคือเลขสามหนึ่งสองสามปิ้ง
เก่งมากลูก เหมือนคุณครูไหม
โอ้เลขนี้นี่เอ
โอเคค่ะ
ง
น้องนลินอะไรคะ
เห็ดหนึ่ง
สอง สาม
สอง สาม
สี่เห็ดมีทั้งหมด
สี่ ห้า
สี่อันนะคะปิ้งมีเลขทั้งหมดสามตัวเลขค่ะ
สี่
เท่าไหร่ลูก
เลขไหนน่าคือเลขสี
สามอ๋อสี่ค่ะเก่งมากลูก
่ เลขสี่จะมีลักษณะคล้ายๆกับเรือวงกลมล้อมรอบได้เลยค่ะ
โอเคค่ะ เก่งมากลูก
เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันนะคะ
นั่งดีๆสิลูก
หนึ่งสองสองอัน
สอง บรอกโคลีมีกี่อันคะ
สองอันเหรอคะ
สองอัน
ไหนเลขสองลูก
นี่หรือเปล่า
สองอัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวเลขไหน
วงกับวงกลมเลยลูก
น้องหาเจ
คือเลขสองนะคะ
เหมือนกันหรือเปล่าเนี่ย
ไหนไหนเลขสองอยู่ไหนชี้ดิ
เหมือนกันลูก
อันนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไหนดูดูดูจอนี่ใช่ไหมสองอยู่ไหน
อันนี้ใช่หรือเปล่า
เก่งมากค่ะ
อันนี้ที่เลขสองนี้
กระเทียมค่ะ ช่วยคุณครูนับหน่อยนะคะ หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
กระเทียมมีห้าหัว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวเลข
อันนี้ใช่ไหมกระเทียมอ่ะ
ใช่ค่ะลูก
ไหนคือ เลขห้า
ฮะ
เลขห้าอยู่ไหนคะ
หนึ่งเลขห้านี้เปล่า
เอะตัวไหนนะ
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่
อืม
เอ้า
ไม่ใช่ค่ะ
คุณครู
ไม่ใช่ค่ะ
คุณครูแอบเฉลยไปแล้วนะค
น้องนรินจำได้ไหมเนี่ย
จำได้นี่
ะ
โอเคค่ะลูก
อ่าเลขนี้คือเลขห้านะคะเลขห้าท้องป่องนั่นเอง
จากนี่เรื่อง นี่ใช่ไหม
จ้า
นะคะ คุณครูกดเพิ่มอุ้ยอันนี้รูปอะไรคะลูก
มีเท่าไหร่คะพริกลูก
เผ็ดเหรอคะแสดงว่าเคย
อันเดียว
อันเดียวเลขไหนคะ
เคยกินพริกนะสิถึงรู้ว่าเผ็ดใช่ไหม
เลขไหนคะ
อ่า พริกพริกมีกี่เม็ดคะ
โอเคค่ะลูก วงกลมเลยค่ะ
หนึ่งเม็ด
นี่
มีหนึ่งอ่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเลข
เก่งมากค่ะ
ลองวาด
หนึ่งพาเด็กๆมารู้จักในส่วนของเรื่องอะไร อ่าก่อนจากกันเด็กๆพนมมือสวยค่ะเด็กๆขอบคุณคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณครูค่ะขอบคุณเด็กๆ